ทางเทศบาลเมืองคลองหงก็เลยมีการเร่งสูบน้ำลงคลองร.5ค่ะระบายน้ำที่ไหลจากเขาคอหงผ่านชุมชนหลังเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะคะตั้งแต่ช่วงเที่ยงของเหล็กว่าค่ะพร้อมกับจัดกระสอบทรายไว้ตามจุดต่างๆเพราะว่ากลัวว่าจะมีฝนตกลงมาซ้ำค่ะ โดยปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก4 ชั่วโมงต่อเนื่องนะคะก็ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองคอหงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาประกอบกับมีน้ำป่าที่ไหลลงมาจากเขาคอหงแล้วก็น้ำที่เอ่อล้นแก้มลิงจนไม่สามารถระบายผ่านท่อระบายน้ำลงสู่ลำคลองได้ทันน้ำก็เลยได้ไหลบ่าเข้าท่วมถนนไหลเข้าสู่ชุมชนกาญจนาวดิตซอย3และก็4หลังวัดคลองเปลโดยทางเทศบาลเมืองคลองหงค่ะได้ส่งกำลังเจ้าหน้าที่ติดตั้งเครื่องสูบน้ำช่วยระบายน้ำลงสู่ลำคลองร.5ก่อนจะลงสู่ทะเลสาบสงขลานะคะหลังจากฝนหยุดตกได้ไม่นานค่ะน้ำก็ได้ระบายลงอย่างรวดเร็วเหลือแค่บางจุดที่ยังมีน้ำท่วมค้างซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เร่งเดินเครื่องสูบน้ำเต็มกำลังเพื่อระบายน้ำให้เร็วที่สุดก่อนที่จะมีฝนตกลงมาซ้ำเหล่าขณะที่ระดับน้ำในคลองร.5ถึงแม้ว่าแค่เต็มลิ่งแล้วนะคะแต่ก็ยังสามารถระบายน้ำได้ตามปกติค่ะ
ครับ ส่วนทางเทศบาลเองนะครับได้จัดเตรียมกระสอบทรายไว้ตามจุดต่างๆบริเวณหน้าเทศบาลคอหงไม้ที่วัดคลองเป๊แล้วก็ที่ศาลาอเนกประสงค์ คลองเตยนะครับไว้บริการประชาชนรับปริมาณน้ำในเบื้องต้นนะครับพร้อมเตรียมเสนอโครงการที่จะปรับปรุงท่อระบายน้ำให้มีขนาดกว้างขึ้นเพื่อการระบายน้ำที่รวดเร็วนะครับคาดว่าจะเริ่มต้นแผนงานในปี 2567 ก็คือปีงบประมาณปี 67 นะครับซึ่งปีนี้เนี่ยมีงบประมาณไม่เพียงพออาจต้องพึ่งพางบรัฐบาลบางส่วนเข้ามาช่วยด้วยนะครับซึ่งต้องใช้ราว 30 ล้านบาทครับ
ซึ่งถ้าระดับการแก้ไขก็อาจจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากในระยะยาวได้นะคะแต่ว่าปัญหาหลักๆที่เจอมาก็คือเรื่องของขยะหรือว่าสิ่งที่มั่นกีดขวางคูระบายน้ำทำให้การระบายน้ำเป็นไปอย่างไม่มีประสิทธิภาพในพี่น้องประชาชนต้องร่วมด้วยช่วยกันนะบ้านใครอยู่แค่คู่แค่คลองก็อย่าเที่ยวทุ่มอะไรลงไปในคลองนะ
ครับ ใช ใช่ครับ อืม โดยเฉพาะไม่ใช่เรื่องของขยะอย่างเดียวนะ
ค่ะ
เศษอาหารต่างๆนะครับรวมถึงน้ำซุปนั้นที่แม่ค้าไล่เทลงไปนั้นมันเป็นไขมันที่เข้าไปเกาะในท่อระบายน้ำนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าสถานการณ์ล่าสุดอย่างในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ตอนนี้ก็ลบเข้าสู่ภาวะปกติเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ